This is hot. This is cool. This is Diamond Wave Radio.
อ่านะครับผมเข้าสู่ช่วงครึ่งชั่วโมงที่สองแล้วและอย่างที่บอยบอกกันไปนะครับผมสำหรับช่วงนี้เนี่ยอ่ามีมีศิลปินมาให้สัมภาษณ์กับเราด้วยนั่นก็คือคุณกันเดอะสตาร์นั่นเองขอเสียงปรบมือให้กับคุณกันเดอะสตาร์ด้วยครับ
สวัสดีครับ
นะครับผมอ่าขอสวัสดีคุณกันเดอะสตาร์นะขอต้อนรับคุณกันเข้าสู่ Diamond Wave Radio เพลงเพราะที่หนึ่งกับคลื่นคุณภาพอันดับหนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่งเมกะเฮิรตซ์นะครับ ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณกันด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณกันด้วยนะครับ
ครับสวัสดีชาวเพชรบูรณ์ทุกคนด้วยนะครับ
อ่านะครับผมคุณกันกำลังอยู่กับเต๋านะครับผมเต๋านิเวศนิโคธานนท์นะครับ
ครับผม
ครับผมวันนี้เนี่ยทาง Diamond Wave เป็นเกียรติมากๆเลยนะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยสำหรับวันนี้นะครับที่ได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณกันเนาะนะครับผมแล้วก็เป็นไงบ้างครับช่วงนี้คุณกันสบายดีไหมครับ
เช่นกันครับ ครับ ก็ไม่ค่อยสบายครับผม <laughs> เพิ่ง ออกจากโรงพยาบาลมาครับผมก็ป่วยนิดหน่อยครับ
นะครับผมอ่ะดูแลสุขภาพหน่อยช่วงนี้อากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะที่โน่นเป็นไงบ้างครับฝนตกบ้างไหมครับ
แต่ว่าก็เริ่ม ใช่ใช่ครับก็ ฝนตกเหมือนกันครับ อากาศช่วงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับชาวเพชรบูรณ์ทุกคนนะครับ
นะครับผมนี่เป็นความห่วงใยจากคุณกันโดยตรงเลยนะสายโฟนอินเลยทีเดียว <laughs> นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงผลงานในช่วงนี้กันดีกว่านะครับผมได้ข่าวมาว่าเมื่อไม่นานนี้เนี่ยคุณกันได้มี อ่าได้เป็นหนึ่งในนักแสดงของละครเวทีนะครับเรื่องสี่แผ่นดินใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมตอนนี้ก็ยังตอนนี้ยังเล่นอยู่นะครับ
ใช่ไหมครับ
หลายๆคนคิดว่าเออเลิกจบแล้วแต่ว่า คือเนื่องจากว่ากระแสตอบรับดีมากๆก็คือเราก็เพิ่มรอบการแสดงครับ เป็น
โอ้โหแน่นอนจริงๆสำหรับละครเวทีเรื่องนี้อ่าเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วนะครับรอบนี้
เอ่อตอนนี้คือเล่นไปประมาณห้าสิบกว่ารอบแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้คือเปิดเพิ่มเป็นแปดสิบห้ารอบแล้วครับ
โอ้โห
สำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรก็สามารถซื้อได้ครับ
สุดยอดมากๆ <laughs> จะต้องบอกว่าเป็นเป็นรับภาระที่เหนื่อยมากเลยทีเดียวสำหรับห้าสิบกว่ารอบนี้ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ่าคุณกันได้รับได้
ว่าก็
ในในเรื่องนี้ได้รับบทเป็นอะไรนะครับ
จะบอกว่ามีความสุขมากครับที่ ก็รับบทเป็นคุณเปรมครับรับบทเป็นคุณเปรมแล้วก็จะบอกว่ามีความสุขทุกครั้งที่ได้มีโอกาส
คุณเปรม
ถ่ายทอดวรรณกรรมที่มีคุณค่าอย่างนี้ให้คนไทยทุกคนได้ดูกันนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนอกจากจะได้รับความบันเทิงแล้วเนี่ยยัง ให้คุณค่ามากมายเกี่ยวกับคนไทยนะครับ ที่ผ่านมาตั้งแต่รัชกาลที่ห้าถึงรัชกาลที่แปดนะครับผมแล้วก็ได้เห็นว่า
ครับ
บรรพบุรุษของไทยผ่านมาแล้วบ้างรวมถึงได้เห็นถึงความรักของพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ ที่ได้ทรงทำเพื่อคนไทยทุกคนนะครับ
อ่าครับผม เนาะก็เป็นต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทุกๆคนเลยนะครับผมที่ได้
ใช่ครับใช่
อ่าถ้าใครได้ไปดูเนี่ยรู้ได้ได้ข่าวว่าแบบซึ้งมากๆเลยอยากมีโอกาสได้ไปดูมากเลยแต่ยังไม่ว่างสักที
โอ้ ต้องมาดูครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่หลายคนพูดปากต่อปากกันมากว่าเอ่อทั้ง production รวมถึงเนื้อหาต่างๆเนี่ยนะครับผมดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ การรวมถึงเนื้อแสดงทีมงานทุกคนเนี่ยก็ตั้งใจทำมากๆครับกับละครเวทีเรื่องนี้ครับ
ครับผมนะผมก็เห็นเหมือนกันแบบว่าพาดหัวข่าวได้แบบว่าทุกทุกแผงอัลบั้มอ่าทุกแผงหนังสือทุกแผงหนังสือพิมพ์อะไรเงี้ยแบบพาดหัวข่าวได้ดีมากเลยนะครับอ่ะแล้วก็อยากจะขอถามว่าอ่ามีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไงบ้างครับสำหรับบทนี้คุณเปรมกับกันกับกันเดอะสตาร์เนี่ยรู้สึกแบบแตกต่างหรือว่าเหมือนกันยังไงบ้างครับ
โอ้ต่างกันมากครับเพราะว่า <laughs> เอ่อคุณเปรมจะเป็นคนที่ ค่อนข้างจะเป็นผู้ดีนะครับ <laughs> แล้วก็แล้วก็จะมีเอ่อมีมีชาติตระกูลพอสมควรรวมถึงมีมีฐานะพอสมควรนะครับ แล้วก็เอ่อส่วนตัวกันเนี่ยฐานะก็ไม่ค่อยดีเป็นเด็กต่างจังหวัดเด็กบ้านนอกอะไรอย่างนี้
ใครใครใครว่ากันเป็นแบบนั้น ใครกัน
แล้ว ก็ แซวตัวเองเล่นๆนะครับแต่ว่า
<laughs>
เอ่อ character ก็จะค่อนข้างแตกต่างเพราะว่าจะเป็นคนในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับแล้วก็จะมีการใช้คำภาษาโบราณอย่างขอรับหรือว่าเอ่อหลายๆคำที่ค่อนข้างจะไม่ใช้เหมือนภาษาปัจจุบันทั่วไป
ครับ อ่าครับ
ผมก็จะมีการฝึกฝนแล้วก็แล้วก็กิริยาการเดินต่างๆท่วงท่าต่างๆก็จะ ค่อนข้างจะเป็นคนสมัยโบราณนิดหนึ่งครับ
ครับผมนะรู้สึกว่าอ่าคุณเปรมนี่เจ้าชู้หรือเปล่า
เออจะชูนิดหน่อยครับก่อนที่จะมีแม่พลอยนะครับแต่ว่าพอแม่พลอยปุ๊บเนี่ยก็รักเดียวใจเดียวเลย
นะครับคุณพลอยนี่รู้สึกว่าจะรับบทโดยคุณมัมมี่ใช่ไหม
ใช่ครับก็มีพิมพ์ดาวให้สมัย
นะเป็นสาวที่เสียงดีด้วยสวยด้วยวิ
เฮ้ย
อ่าในอ่าสืบเนื่องนะครับจากละครเวทีเรื่องนี้เนี่ยสืบเนื่องทำให้คุณกันเนี่ยได้มีอ่าซิงเกิลใหม่ออกมานั่นก็คือเพลงอ่าเคยเป็นคนไม่ดีใช่ไหมครับ
ครับ อาจเคยเป็นคนไม่ดีใช่ครับผม
อ่าใช่ครับอาจเคยเป็นคนไม่ดีนะครับผมใน เอ็ม
ครับก็เป็นเพลงที่มาจากละครเวที
วีก็ออกมาแล้ว นะครับผม
ดินนะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วเป็นเป็นที่มาจากจากละครเรื่องนี้เพราะว่าเป็นฉากที่คุณเปรมเนี่ยนะครับขอโทษแม่พลอยตอนที่คุณเปรมไปมีลูกมาก่อนแต่งงานกับแม่พลอยนะครับแล้วก็รู้สึกผิดเลยอยากจะขอโทษแม่พลอยด้วยเพลงนี้
ครับ ครับผม
นะครับผมก็จะมีสองเวอร์ชันนะเป็นเวอร์ชันในละครเวทีกับเวอร์ชัน pop version ที่ทุกคนได้ฟังกันก็คือจะมีความเป็น อาร์ แอนด์ บี มากขึ้นครับ
ครับผมนะ feedback feedback ของเพลงนี้เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ เอ็ม วี และเพลงปล่อยออกมาแล้ว
โอ้โหดีมากครับหลายคนพูดถึง เอ็ม วี แล้วก็บอกว่า สงสาร จังเลยแล้วก็แบบบางคนร้องไห้ว่าเฮ้ยช็อกกับทำไมถึงเหตุการณ์ถึงเป็นอย่างนี้แบบว่าตอนแรกคิดว่าการมาง้อแล้วก็ทำไมถึงนางเอกถึงไม่ยอมคืนดีจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
เขาไม่ยอมคืนดีเพราะว่าเขาไม่เห็นเราเพราะเราเป็นแค่วิญญาณมาง้อเขาเพราะว่าเราได้เสียชีวิตไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเป็นความรู้สึกที่แบบ
ครับ
จะบอกว่าหลายคนที่อยากจะขอโทษใครเนี่ยนะครับผมหรือว่าอยากทำอะไรเนี่ยต้องรีบๆทำนะครับเพราะว่า เวลาของเราเนี่ยมีไม่แน่นอนเหมือนกันนะครับผม
เป็นอะไรที่เตือนสติมากๆเนาะสำหรับ เอ็ม วี ตัวนี้นะครับผมนี่แอบเคืองนะแอบเคืองคุณกันเล็กน้อยนะครับทำไมปล่อยให้คุณมัดหมี่เนี่ยอยู่คนเดียวแบบนี้ ดู เอ็ม วี แล้วแบบว่าแอบแอบเคืองนิดนึงเอ๊ะทำไมทำไมคุณกันทำแบบนี้เนี่ยปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวได้ยังไง
ก็ ไม่อยาก จริงๆผมไม่อยากให้เขาอยู่คนเดียวแต่ว่าด้วยความที่ นะฮะอย่างที่บอกว่าเวลามันก็บางทีไม่ไม่ไม่รอทีท่าว่าเราจะต้องทำอะไรแต่ว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำอะไรก็ควรจะรีบรีบทำซะอยากจะบอกรักใครหรือว่าอยากจะทำอะไรเนี่ยควรจะทำซะเพราะไม่รู้ว่าบางทีพรุ่งนี้เนี่ยเราอาจจะไม่อยู่ให้เขาเห็นแล้วก็ได้
ใช่ใช่ครับผมประโยคนี้ขอแบบขอกดไลค์ขอขอแบบกดแรงๆเลย นะครับผมอ่ะล่าสุดมาพูดถึงผลงานล่าสุดกันดีกว่าสำหรับเพลงที่เพิ่งปล่อยซิงเกิลออกมาแล้วนะครับผมนั่นก็คือชื่อเพลง
Bad Valentine ครับ
Bad Valentine นะครับทำไมอะครับทำไมจะต้องเป็น Bad Valentine แล้วก็มีเนื้อหาของเพลงเป็นยังไงบ้างอะครับ
เอ่อก็เนื่องจากต้อนรับนะครับผมเดือนแห่งความรักที่จะมาถึงนี้นะครับผมกับวันวาเลนไทน์นะครับที่เอ่อเป็นเดือนที่ทุกคนเนี่ยนะครับผมก็มอบความรักให้กันและกันนะแต่ว่ากันเชื่อว่าก็มีอีกหลายๆคนนะครับในมุมหนึ่งที่ยังคงไม่มีคนที่ตัวเองรักยังคงไม่มีแฟนหรือว่าเอ่อยังคงเหงายังคงเศร้าอยู่นะครับผมก็
ครับ
ถ้าอยากเหงาถ้าอยากเศร้าเนี่ยต้องสุดๆกับเพลงนี้ครับผม Bad Valentine เพราะว่า
ขออันนี้ขอแนะนำจริงๆ
เศร้าจริงแท้จริงนะ
อันนี้ขอแนะนำมากๆเลยสำหรับเพลงนี้นะครับถ้าใครเนี่ยที่กำลังเดินอยู่คนเดียวในขณะที่ผู้คนมากมายกำลังเกี่ยวแขนกันอยู่ขอให้ฟังเพลงนี้นะครับ
โอ้โห ครับ
จริง
เราจะรู้สึกเราจะรู้สึกว่าชีวิตมีรสชาติขึ้นไปเยอะมากๆทั้งที่ตอนแรกเศร้าอยู่แล้วเนี่ยนะครับผมจะเศร้าขึ้นไปอีกประมาณเจ็ดแปดเท่าเลยก็ว่าได้
ๆใช่ครับรถ <laughs> เป็นการเป็นการสนับสนุนในทางที่ดีนะครับ
ใช่ครับผมเป็นการเติมรสชาติกับชีวิตอย่างชัดเจนครับ
ครับผมอ่ะ
ถ้าเกิดว่าเศร้าเนี่ยเราก็ต้องให้สุดๆไปเลยครับจะเศร้าทันทีเนี่ยนะครับ
ครับ <laughs> อ่ะแล้วก็ เอ็ม วี จะออกมาเมื่อไหร่ให้คุณผู้ฟังได้เออคุณผู้ชมได้ชมกันบ้างครับ
ครับแน่นอนครับกับ เอ็ม วี ตัวนี้นะครับผมสิบสี่กุมภาพันธ์นี้ครับผมวาเลนไทน์เลยแน่นอน
โอ้โหรับวาเลนไทน์เลยทีเดียว
ครับผมต้อนรับวาเลนไทน์เลยครับผมก็สามารถดูได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช เอ็กซ์ แชนแนล ครับ
ครับผมแล้วก็อ่าแล้วคุณกันจะได้มีโอกาสได้แสดงเป็นพระเอก เอ็ม วี เหมือน เอ็ม วี ตัวอื่นๆที่ผ่านมาบ้างไหมครับ
ใช่ครับผมก็ได้มีโอกาสเล่นเป็นพระเอก เอ็ม วี เองครับแล้วก็เอ่อจะบอกว่า ได้นางเอกที่น่ารักทุกเรื่องเลยนะครับผมในเรื่องนี้เนี่ยแต่ว่าต้องขออุบไว้ก่อนจะเป็นใครนะเพราะว่าแต่ว่ารับรองว่าน่ารัก เหมือนกันทุกเพลงเลยนะครับผมก็
ใช่ใช่เพราะว่าอ่านางเอก เอ็ม วี ทุกตัวที่คุณกันหยิบออกมานี่น่ารักทุกๆคนเลย นะครับโดยเฉพาะซิงเกิลแรก
ไม่ว่า
โดยเฉพาะซิงเกิลแรกของคุณกันนะครับผมระยะทำใจ
ครับ ครับ ระยะทำใจ
ใช่ครับเป็นที่รู้จักกันในนามนี้เลยนะครับระยะทำใจของคุณกันเดอะสตาร์
ใช่ครับ
ซึ่งแอบเคืองเพลงนี้ก็แอบเคืองคุณกันอีกเช่นเดียวกันว่าทำไมจะต้องไปเลือกคุณเต้ยแบบนั้น
แล้วก็ ครับผมแล้วก็หลายๆตัว
แล้วก็แล้วก็ชนคุณเต้ย
หลายตัวก็ หลายๆคนก็ นางเอก เอ็ม วี ก็ โด่งดังไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนนักร้องก็ยังคงเหมือนเดิม
ไม่ไม่ไม่อันนี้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 ขอค้านเลยคุณกันนี่ดังกว่าอีกด้วยซ้ำ <laughs> คุณดังเปรี้ยงปร้างเลยทีเดียวสำหรับเพลงนี้
แล้วก็ อ๋อ ขอบคุณครับ
นะครับ
ก็ดีใจครับแต่ว่าอยากให้ติดตามกับ เอ็ม วี ตัวนี้เพราะว่า รับรองว่าเศร้าแซดสมชื่อเพลงแน่นอนนะครับ
นะครับผมรับรองว่าชาวเพชรบูณณ์และทุกๆคนนะครับผมรอฟังรอชมอย่างแน่นอนนะครับอ่ะ
ครับแต่ว่า เอ็ม วี ยังไม่ออกแต่ว่าเพลงเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับตอนนี้นะครับผมที่ดอกจัน
ครับผมช่องทางดาวน์โหลด
หนึ่ง ครับดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์ครับ
นะครับผมนะใครที่ไม่ทันอย่างไรนะครับรีบๆจดเลยนะครับอ่ะแล้วก็อ่าสุดท้ายนี้ขอให้คุณคุณกันเนี่ยฝากผลงานไว้หน่อยครับว่าจะมีอะไรบ้างผลงานละครมีอีกบ้างไหมหรือว่าผลงานเพลงมีอะไรบ้างครับ
ครับผลงานตอนนี้นะครับผมที่ผ่านมาก็จะมีคอนเสิร์ตถึงเหนือถึงกันครับใครที่ไม่ได้ไปดูนะครับผมตอนนี้ครับ ดี วี ดี คอนเสิร์ตออกแล้วครับก็สามารถ ซื้อกันได้นะครับผมอย่าลืมซื้อของแท้ด้วยนะครับเพราะว่าเพื่อเป็นการสนับสนุนศิลปินนะครับผมก็วางแผงแล้วครับ
ครับ
ดี วี ดี ถึงไหนถึงกันคอนเสิร์ตนะครับผมรวมถึงละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical ครับยังเปิดทำการแสดงอยู่นะครับผมตอนนี้เพิ่มรอบเป็นแปดสิบห้ารอบแล้วนะครับสามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับผมแล้วก็ฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับ
ครับ
Bad Valentine นะครับผมต้อนรับเทศกาลแห่งความรักที่จะมาถึงนี้นะครับผมใครที่ยังไม่มีคู่ยังไม่มีแฟนยังยังโสดอยู่ยังเหงายังเศร้าอยู่คนเดียวเนี่ยนะครับผมอยากเศร้าสุดๆต้องเพลงนี้ครับ
ครับผม
Bad Valentine สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์นะครับผม
ครับผมนะต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยแฟนคลับของคุณกันเนี่ยโทรเข้ามาแบบเหนียวแน่นมากๆเลยเยอะมากๆเลยสำหรับเพลงเพลง Bad Valentine นะครับซึ่งต่อจากอ่าอาจเคยเป็นคนไม่ดีเนาะ เพลงนั้นคือแบบ
ต้องขอบคุณแฟนๆที่บูมากๆเลย
หนักมากๆแล้วอ่ะ ใช่ครับคือแบบช่วงนั้นคือแบบว่าเพลงขอเข้ามาเยอะมากๆแล้วพอ Bad Valentine ออกมาตอกย้ำกันอีกนี่คือแบบสุดยอดสายแทบไม่ว่างเลยทีเดียวสำหรับแฟนคลับของคุณกันนะครับ
ก็ต้องบอกเป็นสไตล์ใหม่ที่เพิ่งได้มีโอกาสร้องกับโซป๊อปนะครับผมที่เหมือนกับเป็นสไตล์ที่นักร้องผิวสีของชาวต่างประเทศร้องกันนะครับก็เป็นอารมณ์
ใช่ครับ
โหยหวนต่างๆจะมีอารมณ์ที่รุนแรงมากขึ้นนะครับผม
ครับ นะครับผมอ่ะสุดท้ายสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับชาวเพชรบูณณ์ขอขอบคุณแล้วก็ชาว Diamond World นะครับขอขอบคุณคุณกันด้วยนะครับที่ได้มีโอกาสมาให้สัมภาษณ์กันในวันนี้นะครับ
ยินดีมากๆครับผม
ครับผม ขอจะปรบมือ ให้กับคุณกันหน่อยนะครับยังไงก็ขอให้คุณกันเนี่ยผลงานเปรี้ยงปร้างเลยนะครับสำหรับซิงเกิลใหม่
ครับ
นะครับผมโอเค
สาธุขอบคุณมากๆนะครับ
<laughs> ต้องสาธุเลยทีเดียว <laughs> แน่นอนครับอันนี้เป็นอันนี้เป็นเรื่องกับเป็นของตายแน่นอนนะจะต้องดังเปรี้ยงปร้างอย่างแน่นอนนะครับ
ครับ
โอเคครับยังไงวันนี้ขอขอบคุณคุณผู้อ่าคุณคุณการมากนะครับผมสำหรับวันนี้
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ